ตรงนี้ เรายิ่งสามารถที่จะทำอะไรเพิ่มเติมได้อยู่ ก็ขอคณะของดร.ณภัทรคณะบริหารเนี่ย ส่งรอยยิ้มให้ผมหน่อย แนนน้อย เพราะว่ามันไปโชว์กันระหว่างมหาวิทยาลัย ว่าของคุณกับของ เราเนี่ยแล้วมันก็สะท้อนไปเรื่องของ ชื่อเสียงเหมือนกัน บัณฑิตวิไล ผมว่าจอมยุทธสองท่านนี่ก็คงจะ เอาอยู่เอาอยู่ นะครับ ประสานงานไปหลายจุดเหมือนกัน ทีนี้กรรมการชุดนี้เนี่ยยังไม่ได้ประชุมกันเป็นเป็นมวยใหม่ มาจากคนละแห่ง ก็ยังไม่ลงตัวเหมือนคราวที่แล้วยกแรกวันแรกเนี่ยพวกเราก็มึนงงเหมือนกัน มามาเที่ยวนี้ไม่ได้มึนงงนะ แต่พอมาตอนบ่ายว่า อยากจะได้ปีห้าสอง ผมคุยคุยไปทุกจุดละจุดแห่งอำนาจของผืนแผ่นดินไทย ว่า มันจะเอาอย่างนั้นกันเลยใช่ไหมความเป็นมาตรฐานเนี่ยมันจะต้องมี ตัวอย่าง ถ้าบอกว่าสยามเนี่ยเขาเอาปี ห้าสาม ห้าสี่ ถ้าบอกว่า อะไรล่ะ ทางซอยรางบัวอะไร เขาเอาปีเดียว อ่า ทีนี้ผมก็ถามไปประธานคณะกรรมการ ที่ ขึ้นต่อสมสมศเนี่ย หลายท่าน ท่านก็บอกว่า